ถามว่าทุ่งครุมีอะไรดี เอ้า มีดีหลายอย่างนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยเขาเป็นทำเลที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ศูนย์กลางธุรกิจนะ มีแค่แม่น้ำเจ้าพระยากั้นเท่านั้นเอง แล้วก็ตอนนี้ก็มีให้เลือกทั้งสะพานพระราม 9 มีให้เลือกทั้งสะพานภูมิพล ในวงแหวนอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ล่าสุดมีสะพานทศมราชันเพิ่มเข้ามาอีก ให้สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างสะดวก แล้วอย่างที่2ก็คือเขาเป็นทำเลที่มีทางด่วนกาญจนาภิเษกค่ะ หรือว่าวงแหวนรอบนอกด้านใต้นั่นเอง อันนี้ก็เอาไว้เชื่อมโยงกับพื้นที่โซนอื่นๆของกรุงเทพมหานครได้ทั่วเลยนะ จะไปศรีนครินทร์ไปบางนาไปสนามบินสุวรรณภูมิ อันนี้สะดวกสบายเลยทีเดียวแหละ แล้วก็อย่างที่3กำลังจะเข้ามาก่อสร้างกันอยู่เลยค่ะ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงด้านใต้นะคะ เตาปูนราชบูรณะคือถ้ามีรถไฟฟ้าเข้ามานะ มันจะทำให้การเดินทางเนี่ยง่ายขึ้นเยอะ มีความสะดวก มีความรวดเร็ว แล้วก็เราสามารถบริหารจัดการเวลาได้ดียิ่งขึ้น คาดว่าจะสร้างเสร็จแล้วเปิดให้บริการนะคะ ในปี 2572 โอ้โห ประชาอุทิศทุ่งครุ มันกว้างมากๆเลยนะ มีเฉพาะเจาะจงกว่านี้อีกไหม ถ้าคุณสนใจบ้านจัดสรรนะคะ ในโซนนี้แนะนำลองเข้าไปดูในซอยประชาอุทิศ 90 ค่ะ โอ้โห คุณเอ้ย นอกจากบ้านจัดสรรจะมีให้เลือกเยอะมากๆแล้วเนี่ย ซอยนี้ถือว่าเดินทางสะดวกนะ เพราะว่าเขาเป็นซอยใหญ่ค่ะ ถนนเนี่ยขยายเป็น 4 เลน ตั้งแต่ต้นซอยเข้าไปจนถึงสักประมาณวัดคลองสวน คือทำให้การเดินทางเนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้นเยอะ แล้วก็ตลอดแนวถนนที่เข้ามาเนี่ยคุณเอ๋ย ความเป็นย่านชุมชนขนาดใหญ่เนาะ อาคารพาณิชย์ต่างๆ ร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหาร บริการทุกสิ่งทุกอย่างเยอะแยะมากมาย community mall ก็มี ตลาดก็มี ปั๊มน้ำมันก็มี แล้วก็โรงเรียนดีๆสำหรับเด็กๆ เป็นโรงเรียนนานาชาติ โรงเรียนอินเตอร์ ก็มีด้วยเหมือนกัน คืออยู่ตรงนี้นะสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับชีวิตประจำวันเนี่ยเพียบพร้อมทุกอย่าง อยากได้บ้านในซอยประชาอุทิศ 90 นะคะ คุณอยากได้แบบไหนล่ะ เขามีครบเลย ทาวน์โฮม 2 ชั้นสวยๆนะ ราคาสักประมาณเริ่มต้น 2 ล้านกว่าบาท หรือว่าเข้ามาเจอช่วงที่มีโปรโมชั่นดีๆนะ ล้านปลายๆก็ยังหาได้อะบ้านแฝดอยากขยับขยายพื้นที่ก็มีบ้านเดี่ยว โอ้โห มีให้เลือกเยอะเลยทีเดียวละค่ะ คือถ้า budget ของเราอยู่ในช่วงระดับปานกลางนะคะ สักประมาณ 5-6 ล้านบาท นี่มาเลย มาเลือกบ้านเดี่ยวในซอยประชาอุทิศ 90 รับรอง ราคาเนี่ยจับต้องได้แน่นอน